สวัสดีค่ะ ช่องแม่ติ๋มบ้านสวนนะคะ มื้อนี้ ลงหินที่สวนยางนะคะ เนื่องจากสวนยางแม่ติ๋ม เป็นที่ลุ่มหลายค่ะน้ำไหลหลากทุกปีแล้วก็จะท่วมสวนยางแล้วก็ท่วมมาฮอดบ้านพักเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้แม่ติ๋มก็เลยจัดการ ลงหินค่ะจ้างรถเพิ่นมาเทหินให้ค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มต้นไปแล้ว5-6รถแล้วเนาะค่ะเนาะ รถคันใหญ่นะคะ แต่ว่าทางแคบๆ ทางแคบมากแต่คนขับเก่งมากเลยนะคะ รถใหญ่มากยาวด้วยนะคะ ใช้ความสามารถเก่งดีค่ะ ความชำนาญนะคะเนาะเนื่องจากมัน ความชำนาญหลาย ทางแคบไม่หนีแต่ทางน้อยๆ ค่ะ รถโอ้ใหญ่มาก แล้วก็มีสวนยางอ้อมหมดเลยค่ะสวนยางเอ็นไปเอ็นมาเนาะ นู่นก็คือรถไถรอสแตนบายที่จะ ไถนะคะ ตอนนี้ก็ ลงหินเพิ่มอีกนะคะ เก่งมากเลยนะคะ คนขับรถจริงๆ เราจะดำกันแล้วนะคะ ดำกันเลยค่ะดำดำ คันใหญ่มากนะคะ หินรถละ600ค่ะเพื่อนๆจ้า ค่าเกียรติก็คือ50 บาทนะคะค่ะ เป็น650ค่ะรถดำคันใหญ่นะคะ 600สูงมากเลยนะคะ ความชำนาญนะคะ ความชำนาญ สูงมากเลยค่ะสูง คันใหญ่ คือเหมือนเขาหูจักความนี่ โอเคโอ้โหคันใหญ่มากเลย โอเคแล้วก็ไปนะคะ นี่คือสวนยางแม่ติ๋มเนาะค่ะทุกปีน้ำจะท่วมคักค่ะ มันเป็นที่ลุ่มมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็ถมไปหลายเติบแล้วค่ะ ถมอ้อมสวนยางนะคะเนาะ อ้อมต้นยาง ต้นยางก็ต้องได้ ใส่ไม้เคี่ยไม้อีกนะคะใส่มากยกมากวดออกมาอีกเพราะว่าเขารถไถมันไถบ่ได้เนาะค่ะ ความสามารถของคนขับรถ10ล้อนะคะ รถดำนะคะดำ10ล้อ เขาถอยเข้าอย่างเดียวเพราะว่าทางมันเบิ่งทางดูค่ะพี่น้อง ทางแคบมากเลย ชนิดว่าบ่มีการขูดขีดหยังเลยค่ะทางแคบๆ
ไปจั่งใดเกิดเรื่อง
แล้วตอนนี้ก็ รถไถรอนะคะ สแตนบายอยู่ค่ะ
อ๋อ ว่าคนภาคกลาง เพราะว่าที่ผู้อยู่นี่มันมีผู้
ก็ดูดีขึ้นเนาะค่ะเนาะ สูงขึ้นมาหลายเติบค่ะนี่คือการกรีดเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็สูงขึ้นมานะคะ ต้นยางก็ได้โอ้บัดนี้ต้นยางก็เตี้ยลงหลายเติบแล้วบัดนี้ หลังจากสูงๆนะเตี้ยแล้วนะต้นยางนะเตี้ยแล้วนะ
หลายคนอยู่อย่างมันสูงจังหลายคนอยู่
ก็ดูดีนะคะเนาะดูดี
อันนี้มันเขาอยู่ในเทศบาลเลย
มันชัดชาติ เขตชัดชาติ
โอ้ยคันเฮ็ดคลิปก็โทรมาดีดีดอก
คนเขาเหรอนะ
เออเป็นพวกเขามันดีแล้ว
ผู้ใด
อ่อน
ใครคนใด
ลูกสาว
แพ้วอันบ่นี่ก็ ชื่ออะไรนี่ก็พระ
ไม่อ่อน
อ่อนหาสาเดชะ
เอ้าสองคนที่เดี๋ยวนี้ จักคน
ไปผู้เดียว
ลูกสาวเจ้าไหม
สามผู้เดียว
สามคนว่าเอาเห็นตั้งแต่นั่ง
อันบอกมาแต่ภาคใต้ไม่เกี่ยวเขาให้พ่อเนี่ยพ่อบ่มีเวลาเกี่ยว
โอ้
อีน้อยก็กับผัวกับอยู่ไต้หวันนี่เด้
เศร้าขับรถครับ10 ล้อเหรอ โอ้มีแต่ผู้ไปนอกประภัสสอนหั่นบ่
แล้วว่าคือฟัง
แม่นบ่
นี่ก็สิมี
แม่นซื้อประภัสสอนบ่
ดอกเส้น ทุกทุถอเส้น
โอ้
สายบุญ
โอ้ลงมาเบิดแล้ว
ฮะ
ลงไปเบิดแล้วเบิดทุกวัดเลย
สงกรานต์ที่ฮอดแม่นบ่
โรงเรียนบุญ
นี่กองมาเริ่มเทิมนะคะ ตอนนี้ก็โอเคแล้วค่ะ จากระดับสูงขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
เอ้าก็เลยว่าเอ้า ไป
ต้นยางก็เลยเตี้ยลงนะคะ ตอนนี้
ไปกี้เที่ยวเที่ยวมา บัดนี้ อยู่พุ่นเลย 5 ปีจังสิมาทีนึง
ยางก็เต็มนะคะตอนนี้ไม่รู้จะกรีดแต่ยังไง
มีลูก
บ่
ฮะ
บ่
เขาก็บอกลูกทำเขา
ยานเป็นอัมพาต มันคนเฒ่าแล้วเนื้อเสื้อเขามันเป็นกำพืชกำพาตนะ
เสื้อ
เป็นเสื้อ
เสื้อทั้งตัว
หัว มันสิเป็นแบบคือว่าคือจังคนบ่เป็นคนเป็นคนพิการน้ำของน้ำแขนเป็นรอยนี่นะ
เป็นรอย เป็นแนวเลย
เออเป็นประพฤติเป็นอัมพาตเป็นจังซั่นนะ
ย่ำย่ำมัน
ยามมันเป็น ก็เลยบ่เอา บ่เอาก็บ่เป็นหยังดอก ถ้าเลี้ยงแต่ลูกอีลูกหลานก็พอแล้ว
เออ มันเป็นแบบจักละประเทศมันสอบไทย
ซื้อวางได้ก็ไอ้เพ่ที่เนาะลูกสาวหลาโจ้
ฮะ
ซื้อลูกสาวหลาที่ขับรถสิบดำไหมรถดำไหมซื้อวางได้ก็
ไพ่
ไทยเออไพ่ขอเลยเพ่
ไพ่
ไทยเด้
บ่เป็นไพ่
เออขอว่ามันไพ่
โอ้ยบ่ละไพ่มันเป็นเสื้อผีไพ่เนาะ เราต้องไพ่
ไทยไทย
ว่าเรื่องไพ่นี่ไปเถียงอยู่น้ำมันโรงพยาบาลอยู่น้ำมัน
แล้วมันจะใส่เดี๋ยว
ไทยไปนอกแล้วไหม ผู้ใดขับรถติบล้อให้บัด
มันเท่าครับ
อยู่ไสล่ะรถบัดนี้
อยู่น้ำเฒ่าแก่น้อยเฒ่าแก่น้อยครับ ครับ
ครับ
พังก็สิบ่ได้
ปีนั้นมันขับรถเก๋งก้าวขาลงมาเอ็ดของจองอยู่อ้าวนึกว่าผู้ชายซะ
ไทยไว้ดิ อันนี้ก็บ้านสวนนะคะ เอามาเลี้ยงแม่ที่ในไทย มาเลี้ยงเถอะ
ไปก่อน ไม่ไทยดูแท้
อันนี้ YouTube มันคนละแบบ
เอามาต่อกัน
มันคนละอันไหม
บ่นั้นมันซุมนี่ไปกินเขากับซุมไว้ดิปั้นเขาเดี๋ยวจะปั้นเขาย่างเฮ็ดอยู่ จำลมจำแดด ก็สิได้กิน
ปุ่นทางหนึ่งกำลังมาปุ่นที่มาเฮ็ดคุยเพื่อ
ฮะ
ยังบ่ได้นอนอยู่โอ้ยอุกอังอยู่
ก็ได้
อันนี้ขี่ซาเล้งมาแล้วขี่กะละมังมาแล้ว
เออ
เขาจะมาเฮ็ดคลิปนำเขาจะนั่น
จักหน่อยก็สิออกไปวัดอยู่เด้
โอ้ยบ่ได้นอนคักๆเป็นคนน้อยมาก
มาเลี้ยงคัก ตอนนอนมาเลี้ยงคักอยู่
เพราะว่ามันเมิดปลามันเมื่อยคือหยังเด้นะเมื่อยเมื่อยเมื่อยจนบ่อยากเว้าเลย
โอ้ยบ่เลยคนสองคนนี่ละ
เอาเจ้าว่าบางหนึงช่วงนี้บ่ได้ใส่ผุนไปใส่ทางพุ่นอันนี้ใส่แล้ว ว่ามันขาลาดแปลงๆจนข่อย
เรียกว่ามันเขาสิขายเฮ็ดมื้อแลงก็ยังเมื่อยอยู่เด้
โอ้ผมเลยโทรกันบอกกันดี
เขาจะบอกว่ากัน
พุ่นคนน้อยขี่กะละมังมา
เออมาเจ้าเจ้าเดียว เอาไปลงมาไปเกี่ยว
มันคนละเจ้า มันคนละเฒ่าแก่กับเขาคือ
ขี่เข้ามาไว้พี่
เป็นโตกัน
พ่วนพ่วนเบิ่งดูล่ะ
โอ้บ่ได้ซับกะละมังเนี่ยซับนึงก็ไป
พี่ก็ก้อยหน่อย
รถไฟบ่ซั่น
รถใครหน่อยมาแล้ว
ไปหน่อย
นอนตื่นขึ้นเออนั่งนั่งกะละมัง
เปลี่ยนแท้
รถใครอะรถใครอะ
ไปหน่อยเนี่ย
รถญี่ปุ่น
คนหน่อยมาแล้วค่ะแม่ค้าน้อยมาแล้วบัดนี้ แม่ค้าน้อยก็มาอีกแล้วค่ะมื้อ
รถไทยพะนะ
คิดว่าเก่งแต่บ่พอ3-4มื้อมาเนี่ย
ห่วยเว้าเก่งเลยดิเป็นคนเลยดิเดี๋ยวนี้
ฮะ
แม่ค้าน้อยลงมาลงมาถ้างั้นก็ยืนรอตรงนั้นแหละ
คนอี ล้อหรอแม่
บ่แม่นคืออั่นเว้าเก่งๆบ่คือคนผู้เลี้ยงนั่นว่าล่ะ
จังสีเลย
มันเป็นแต่ตีได้แล้วซั่นบัดนี้
อันผู้เลี้ยงอันก็บ่เก่งตัวเนาะ
หัวเก่งป่ะ ห่วย
มันก็สิเป็นทำนองนั่นล่ะ
เอามันก็สิคือผู้เลี้ยงนี่ล่ะ
บายบายบรรเลง
ผู้เลี้ยงพาเว้าเนาะ
แต่มันคือผู้ใด คันบ่คือผู้เลี้ยงนั่นนะ
เราเก่งไม่ได้เป็นแต่ตีได้แล้วซั่นแหม
ผู้เลี้ยงพาเว้ามันก็เว้าได้ผู้เลี้ยงนี่ล่ะ ลองผู้เลี้ยงเว้ามันก็รู้มันสิเว้าเป็นอยู่บ่
มันก็สิบ่เก่งอยู่หวะยุงก็บ่กล้ากัดนะอยู่ป่ายาง
เนี่ย
นะ นี่ลงไปหน่อย
ขึ้นไปนั่งซาเล้งนั่นแหละเพราะว่ารถไถจะขึ้นแล้วเมื่อกี้
แต่อย่างว่า รถใครอ่ะรถใครหุ่นนักเลงบ่ถามเจ้า
ลืมเข้าฉันเลยไปทายเอาเสีย
ถามว่ารถใครรถใครนี่
แล้วบ้านเขาจะสิตัดแล้วมันจะสิโดดดงอยู่บัดนี้
เฮ้ยเศร้าย่านแล้ว
ลงไปหน่อยเอ้ย
ถอยลงมาทางนี้ มาอยู่ตรงนี้เลย
ต่อไปก็ไถนะคะไถเอานั่งกับปูนู้นนั่งกับปูนู้น
นอนตื่นมือนี่พอดี
ฉันไปเรียนแล้วเนี่ยฉันไม่อยากนอนเลยเนาะถ้าบางอย่างแต่ละผู้มันบางใบมันมึงนู่นนะมันจึงว่าขายอยู่บัดมันเลื่อนเฉยเข้ามาบอกเราว่าเลื่อน วันเสาร์พะนะ ฉันเลยขาวันเลยบัด
อยู่ได้นะเฮ้ยนอน
มันเฮ็ด
ขอให้ราคา
เธอโทรมามันรับบ่ได้ดอกนี่กำลังจะอยู่ไว้โทรมารับบ่ได้
ขอให้ราคาหน่อย
กำลังจะคิดอยู่
32ก็พอ เอาต้องเรียกกัน
นักว่า
ขอให้32นี่กัน เรื่อง
ตะกี้เขาขาย32เท่าไหร่
33ตัว
33มันน้อยลงก็เลยบอกเพราะเขาตีว่ามันนี่บ่ครบ
โอ้ยต่อไปมาขายวัตถุมันจะดีอีกตัวเนาะ
เอามันอาจจะบ่เรื่องมากก็ได้
เรื่องมาตัวแล้ว มันจะดับมันเด้
นั่งตักหมูนู่นนั่นน่ะ รถดำมาแล้ว เหมือนจะดับนะรถนะ เก่งมากเลย นะคะทีมงานสอนะคะสอเถาะนะคะเถาะ ผู้เถาะนี้ ความสามารถเก่งมากค่ะในการดันหินดันมาเรา20 กว่าปีนะคะอาชีพดันหิน เก่งมากเลยค่ะดันแล้วสวยงาม ต้นยาง จากต้นสูงๆกลายเป็นต้นเตี้ยๆ
แล้วไปผมพาไปที่อีกเนาะ
ไปนั่งอยู่หันก็ดีแล้วจ้ะล่ะ
ตอนนั้นเขาติดลงมาเด็ก
เนี่ย เอาออกทำไม เอาออก ตรงไหนอุ้ม อย่าไปทายคนไหนทางที่อื่น ฝีมือการดันนะคะ มืออาชีพนะคะมืออาชีพนะ 7เออ เออ 5 6เออ พอแล้ว เออ มืออาชีพนะคะมืออาชีพในการดันหินค่ะ บรรยากาศก็ดีแล้วนะคะบ้านสวนบรรยากาศดีมากเลยค่ะ ระดับฝีมือนะคะ ไถอะค่ะไถดันหินค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้แม่ติ๋มนำแหน่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีนะคะ